ก็จะเปิดเพลงนี้ให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปเริ่มเรียนเพลงนี้กันนะคะ เด็กๆสามารถดูเนื้อเพลงบนหน้าจอได้เลยนะคะ
Where is Thumbkin? Where is Thumbkin? Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away. Where is Pointer? Where is Pointer? Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away. Where is Thumbkin? Where is Thumbkin? Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away. Where is Pointer? Where is Pointer? Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away.
โอเคค่ะ เป็นไงคะ ร้องง่ายไหมคะเพลงนี้ มาเริ่มแรกเลยนะคะ Where is Thumbkin? Where is Thumbkin นะคะวอนอยากให้เด็กๆ เอามือสองมือนะคะไขว้ไว้ด้านหลัง แล้วก็ยกตัวไปขวาก่อนนะคะ Where is Thumbkin? Where is Thumbkin? ยกนิ้วโป้งขึ้นมา Here I am อีกฝั่งหนึ่ง Here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. แล้วก็เก็บมือขวาก่อน Run away, run away เราเก็บมือไว้ข้างหลังนะคะ ต่อมาเมื่อกี้เรายกนิ้วโป้งใช่ไหมคะ นิ้วหัวแม่มือใช่ไหมต่อมา pointer นะคะ เป็นนิ้วชี้นะคะ ร้องเหมือนเดิมเลย ยกตัวก่อนเนาะ Where is pointer? Where is pointer?
เอานิ้วชี้ออกมา Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. เก็บมือเข้าไปนะคะ Run away, run away. จบแล้วเป็นไงคะง่ายไหมคะทีนี้เดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้นะคะมันจะซ้ำสองรอบนะคะแล้วก็ท่าเต้นนะคะแล้วก็เนื้อร้องก็ร้องเหมือนเดิมเลยนะคะในรอบที่2นะเด็กนะคะลองจำภาพดูนะคะว่าภาพไหนต้องจับคู่กับภาพไหนนะคะเดี๋ยวครูพรจะให้เวลาเด็กๆนะคะ จำลองจำสักแป๊บนึงนะลองจับคู่ดูนะคะว่าภาพไหนเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับภาพไหนนะ โอเคค่ะครูพรว่าเด็กๆน่าจะจำได้แล้วนะคะ ครูพรขออนุญาต เรามี แผ่นป้ายนะคะแผ่นป้ายสีเหลืองเนี่ยมาปิดรูปไว้แล้วนะคะทีนี้ครูพรอยากให้เด็กๆเนี่ยจำว่าอันไหนต้องคู่กับอันไหนจำได้หรือเปล่าเอ่ยโอเค ลองจับคู่ดูนะเดี๋ยวครูพรจะคลิกไปทีละอันนะคะดูว่าเด็กๆเนี่ยตอบถูกหรือเปล่า เรามาดูแผ่นป้ายแรกดีกว่าค่ะแผ่นป้ายแผ่นที่1แผ่นป้ายแผ่นที่1นะคะเป็นนิ้วโป้งถูกต้องไหมคะ นิ้วโป้งต้องคู่กับแผ่นป้ายที่เท่าไหร่คะจำได้ไหมเอ่ย ไม่ใช่อันนี้นะคะไม่ใช่อันนี้ไหนลองเปิดอีกอันนึงสิครูพอลองเปิดอันที่5นะคะ โอเคค่ะนิ้วโป้งนะคะอยู่คู่กับ อันที่5นะคะโอเคเราเปิดนิ้วชี้มาแล้วถูกต้องไหมคะเราก็มาหานิ้วชี้ค่ะว่านิ้วชี้เนี่ยอยู่แผ่นป้ายไหน ครูพรขอเลือกแผ่นป้ายที่2ถูกต้องเลยนะคะอยู่แผ่นป้ายที่2และแผ่นป้ายสุดท้ายนะคะก็คือ3และ4แน่นอนค่ะว่าต้องคู่กันใช่ไหมคะเรามาลองเปิดดูนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องเลยไหนเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้าง ถ้าใครตอบถูกนะคะให้คะแนนตัวเองไปเลยนะคะ10คะแนนเลยเยี่ยมมากเลยตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะครูพรก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมนะ เราสามารถเข้ามาทบทวนนะคะเพลงนี้นะคะหรือว่าจะเข้ามาเล่นกิจกรรมนี้อีกครั้งได้นะคะใน Google Classroom นะคะหรือว่าเด็กๆจะ อยากทบทวนบทเพลงนะคะสามารถสแกน QR Code นะคะด้านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้วิชามิวสิกนะคะครูพรก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ